นะครับผมไม่เร็วมากอยากให้ทุกท่านทุกคนนะครับได้ชมพระบารมีของในหลวงพระองค์ท่านนะครับนานหลายปีแล้วครับที่ไม่ได้ประทับ รถกอล์ฟแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะประทับรถพระที่นั่งพระบรมมหาราชวังเพราะฉะนั้นแล้วเราได้เห็นกันมาแล้วนะครับก็อยากให้เก็บความประทับใจนี้ด้วยสายตาของเราเองนะครับด้วยตาที่เราเห็นจริงๆนะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมงคลของเราในตรุษจีนปีนี้เนาะตรุษจีนปีนี้ทั้งหงส์ทั้งมังกรอยู่ด้วยกันมาอวยพรกับเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเฝ้ารับเสด็จทั้งสองพระองค์ไปพร้อมๆกันนะคะ